พบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะ แต่ไทยรัฐจะมาแกะกุ้งก่อนเนาะ ก็ มีกุ้งหน่อยนึง โอ้ย เขาผ่าไปแล้วนี่ ดีเนาะ นึกว่าต้องผ่า เราก็จะไม่เอาออกหมดเนาะ โอ้กุ้งน้ำปลาดีนะคะเนี่ย ดูค่ะ เขาผ่าตรงนี้มาเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าก็ขอจะเอาอันนี้ออกนิดนึงเนาะ โอ้ ก็ดีแท้กับบอลลูด้วยนี่ ซื้อไม้บางทีไม่รู้ว่า อ่านไม่ค่อยออกนะคะ <laughs> สรุปก็ไม่รู้ว่าเขาผ่าแล้ว ปกติซื้อมาก็แบบ มันเออว่ามันง่ายเนาะเนี่ย ทันสมัยเนาะเดี๋ยวนี้เนาะถ้าเราก็โอ้ย อีอย่างเขาก็ไม่ได้เฮ็ดเองแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ เขาละภาพมาเหมือนแล้วนี่สำคัญเนาะดีจังเลย ได้เห็นไหมคะ บางทีถ้าซื้อมามันเขายังไม่ได้ผ่าตรงนี้คือเขาเอาขี้มันออกให้เราเรียบร้อยแล้วเห็นไหมถ้าเรามาแช่น้ำปลาจะง่ายแล้วเนี่ย เขาแกะออกอย่างนี้ อันนี้ถ้าเราจะมาผัดอ่ะ นั่นแหละเหมือนเมื่อกี้ถ้าเราพูดลืม ต้นอะไรเนาะเมื่อกี้เหมือนต้นหน่อไม้นะแม่ คือต้นหน่อไม้เหมือนเนาะบ้านเขาก็เอิญ เอาหน่อไม้ฝรั่ง โอ้ยหน่อไม้ฝรั่ง เออดีเนาะ และกุ้งนี่สวยด้วยนะ เพิ่งออกนั่นเนี่ย ขายปลาขายอะไรแบบนี้เขาเคยขายได้เขาก็จะมาขายที่นี่ เขารู้ว่า บ้านไหนซื้ออะไรแบบนี้ถ้าคิดว่าเป็นขาประจำมั้งคิดว่า บ้านเลยกดกิ่งถึงบ้านเลยตัวนี้หรือว่าโทรสั่งเขาก็มาส่งอะไรแบบนี้ ดีเนาะยุคสมัยเปลี่ยนไปบ้านเราก็จะยำยำหมูยอกุ้ง ยุคสมัยใหม่ เขาทำไหมเราหมดไปซื้อปลาสมมติไปซื้อปลาอยู่บ้านเขากันเนาะเพิ่นคั่วให้เราเรียบร้อยเนาะ จะเอาไปทำอะไรบอกเขาเลย ตอนสมัยที่เราทำงานเป็นแม่บ้านอยู่ฮ่องกงอ่ะก็เหมือนกันนะคะก็เข้าไปในตลาด เขาก็คั่วให้ฆ่าให้หั่นให้เหมือนกันเลย ยุคสมัยเปลี่ยนไป อยากได้ลอกหนังหรือว่าอยากได้มีหนังหรือว่าอยากได้ผ่าแคบครึ่งเขาทำให้หมดเลยสมัยนี้มันดีจริงๆแล้วปอกกุ้งเสร็จแล้วนะ กระเทียมเราก็จะโอ๊ยมันคือหลายแท้กระเทียมกระเทียมเป็นลูกๆแบบนี้ค่ะเป็นแบบนี้ถ้าเราก็มาหั่นหั่นสับๆหรือใครจะเอาไปตำก็แล้วแต่ถ้าเราก็เอาแบบนี้แหละ ขี้เกียจไปเอาครกจากห้องเก็บของมานะคะ <laughs> ก็ไม่ต้องตำ ก็ทำจุ๊บๆๆแบบนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวจะเอาไปผัดที่จริงผัด ผัดหน่อไม้ฝรั่งมันผัดไม่นานนะบางคนอาจจะไปลวกก่อนนี่แล้วก็ ทำแบบรวดเร็วเลยไม่ต้องนี่ค่ะได้แล้วเอาหยาบๆนี่เสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เอาไว้ผัดข้างๆมามาใส่อันกระเทียมหลาย ว่าเป็นยังค่ะ นี่หน่อไม้ฝรั่งนะถ้าสมมุติว่ามันแก่มากเราก็เขี่ยเขี่ยออกถ้าเราก็เขี่ยออกมาแล้วแต่ถ้านี่กินได้เราก็เอามันเลยเนี่ยหั่นหั่นตามที่เรา หั่นฝรั่งนี่ค่ะ อย่างที่บอกนะคะถ้ามันแข็งๆมากเราก็ออกไม่แข็งมากเราก็กินมันรด ไม่เอาใช่ไหมคะถ้าบ้านเขาเอิญเนาะ พูดถึงหน่อไม้เนาะ สั้น เห็นไหมคะมันก็จะมีเหี่ยวเหี่ยวบ้างก็เอาหมดนะเสียดายมัน มันแข็งไม่เอาค่ะ โอเคอันที่แข็ง โอเคได้ <laughs> มาโชว์ผัดผัก หั่นรวมๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ชิว ขอจังสิละเออ มานี่นี่ยาวไปแล้ว มันแข็ง ไว้ เพื่อไปผัดนี่เห็นไหมคะ ก็ได้เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวดูเลย โอเค ร้อนละ เราก็เขี่ยลงไปเนาะ ใช่ไหมคะ เสนอหน้าออกกล้องดีดีเท่าไหร่ก็ได้ เสนอหน้า ดูแต่กระทะไม่ได้ต้องดูไทยรัฐด้วย กุ๊กไงนี่ ไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่นะ เติมตามที่ตัวเองต้องการเลยค่ะโอเคงานเข้า ดูก็ความบันเทิงนะคะ ก็ได้สาระไปนิดนิด ที่กินกุ้งเราไม่ต้องผัดนานใช่ไหมคะค่ะ ไม่ต้องใส่มาก โอเค น้ำตาลใส่ไปโหลดผัดไม่นานมันจะได้แล้วค่ะเนี่ย เห็นไหมค่ะเบิ่งใกล้เลยค่ะ น้ำใช่ไหมคะ สักนิดนึงค่ะ เพื่อ เพื่อให้กุ้งมันสุก <laughs> กับผักมันสุกแล้วก็ใส่ผักนี่รวมลงไป ใส่น้ำตาลสักหน่อยซีอิ๊วขาวหน่อยหนึ่ง รสดีสักหน่อยเพื่อความกลมกล่อมนะคะ โอเค เห็นไหมคะ เราก็เปิดไฟเนี่ยก็จะได้แล้วค่ะเนี่ย น้ำมันหอยลงไป หนึ่งช้อน น้ำมันหอยลงไปแป้งข้าวโพด แป้งข้าวโพดหรือแป้งมันก็แล้วแต่ ผสมมันกับน้ำนิดนึง ประมาณนี้ ก็เติมค่อยๆเติมเอามันจะได้เหนียวสุกมากนะคะ นี่แล้วแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะตอนท้ายนิดนึงก็ได้ใช่ไหมคะ โอเค นี่ก็จบแล้วค่ะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วจริงๆค่ะ เนาะ เดี๋ยวให้มัน ตักเลยค่ะ ก็ นี่ กำลังแขนไทยรัฐไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เวลายกนานๆไทยรัฐ ไม่ค่อยแข็งแรงตรงนี้เท่าไหร่นะคะ ก็ เนี่ยค่ะก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวค่อยตักให้ดูให้หมดเนาะ โอเคเห็นไหมคะ ก็ได้เป็นจะผัดผักที่น่ากินแล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้วค่ะผัด ผัดหน่อไม้ฝรั่งเนาะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ